ในส่วนของราคาเนื้อสัตว์และก็พืชผักนะคะ ก็เริ่มปรับตัวสูงขึ้นกิโลกรัมละ 10-30 บาทค่ะ รับเทศกาลตรุษจีนพ่อค้าแม่ค้านะคะ เผยวันจ่ายตรุษจีนอาจจะสูงมากขึ้นกว่านี้ค่ะ
ค่ะ
บรรยากาศก่อนถึงเทศกาลตรุษจีนนะคะ ที่จังหวัดสงขลา จากการสำรวจตลาดพบว่าราคาสินค้าเครื่องเซ่นไหว้ และพืชผักเริ่มปรับราคาขึ้นหลายชนิดค่ะ เช่นที่ตลาดสดทรัพย์สินพลาซ่าสงขลา เทศบาลนครสงขลาวันนี้ค่ะ พบว่าราคาไก่ที่ใช้ไหว้โดยเฉพาะไก่บ้าน จากราคาเดิมกิโลกรัมละ 130 บาท ปรับขึ้นเป็น 150 บาทค่ะสำหรับไก่เนื้อนะคะ จากกิโลกรัมละ 60 บาท ปรับขึ้นเป็น 75 บาทค่ะ ในวันนี้ก็มีชาวไทยเชื้อสายจีน ก็ออกมาซื้อไก่นะคะ เตรียมไว้ก่อนแล้ว ส่วนในราคาหมูวันนี้ค่ะ ราคาเนื้อแดงกิโลกรัมละ 140 บาท หัวหมูที่ต้มแล้วหัวละ 550 บาท ส่วนที่ยังไม่ต้มนะคะ ก็กิโลกรัมละ 80 บาทค่ะ ขาหมูกิโลกรัมละ 90 บาทค่ะสำหรับราคาปลากระพงในวันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่กิโลกรัมละ 180-200 บาทค่ะ แล้วก็เนื้อปลากิโลกรัมละ 320 บาทค่ะ ซึ่งราคานี้นะคะเป็นราคาปกติที่แม่ค้าบอกว่าจะไม่ปรับราคาขึ้นแต่อย่างใดค่ะ ในขณะนี้ราคาพืชผักก็เริ่มปรับตัวขึ้นเช่นเดียวกันนะคะ เช่นต้นหอมผักชีจากกิโลกรัมละ 100 บาท เป็นกิโลกรัมละ 120 บาท ผักกาดขาวจาก 40 บาทเป็น 50 บาท แล้วก็ขึ้นช่ายนะคะจาก 80 บาทเป็น 100 บาทค่ะ ในส่วนของผลไม้ราคายังคงเดิมนะคะ ไม่ปรับราคาขึ้นเนื่องจากมีการสั่งผลไม้มาสำรองไว้อย่างเพียงพอ แล้วก่อนหน้านี้ค่ะสำหรับราคาส้มโชกุนนะคะ อยู่ที่กิโลกรัมละ 60-80 บาท แอปเปิลลูกใหญ่อยู่ที่กิโลกรัมละ 30 บาท
ค่ะ
ลำไยกิโลกรัมละ 90 บาท แล้วก็องุ่นไร้เมล็ดอยู่ที่กิโลกรัมละ 200 บาทค่ะ ทั้งนี้บรรดาพ่อค้าแม่ค้านะคะ เผยว่าราคาเนื้อสัตว์แล้วก็พืชผักอาจจะปรับตัวสูงขึ้นกว่านี้ในวันพรุ่งนี้ค่ะ ซึ่งเป็นวันจ่ายเนื่องจากปริมาณความต้องการที่เพิ่มขึ้นในช่วงเทศกาลตรุษจีนค่ะ